เอาเลยน้องเอ้ยวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม AonglyTV ในเช่นเคยนะครับแล้วก็ตอนนี้น้องปั๊มมี่นะเจ้าของเราก็ได้ตื่นไปที่เรียบร้อย <laughs> หลังจากนอนมาหลาย EP นะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะครับผมนี่พวกเรากำลังจะเตรียมของนะครับเพื่อไปจับเจ้าทีเล็กนะครับผมในวันนี้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ CHOWDER CITY นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้รับผู้เล่นฟรีแล้วนะครับผมตอนนี้เขารับแค่ผู้เล่น VIP นะครับผมต้องจ่าย 39 บาทถึงจะเข้าเซิร์ฟได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็สามารถทักแอดมินไปได้เลยนะครับผมนะถ้าสนใจนะครับผมโอเคตอนนี้พวกเราก็ได้เตรียมของมาเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็เอาปืนคนละกระบอกครับแต่ว่าไอ้กาลิมิมัสตัวนี้อยู่ๆมันก็มาติดบ้านเรานะครับผมหลายวันแล้วที่ผมมาเห็นนะครับผมก็เลยจัดมันเลยนี่สลบไปเลยน้องไอ้น้องเอ้ยเรียบร้อย เอาละพร้อมกันหรือยังเนี่ยพวกเรา2คน3คนในเผ่านะครับผมตอนนี้ <laughs> อีกคนนึงไม่รู้ไปไหนนะครับผมไม่เห็นเลยแม่น้องนี่เลยเราจะพาทุกคนขี่ทาเปจลากันไปนะครับเพราะว่ามันสามารถซ้อน3ได้เลยนะครับแล้วก็คีบคนได้อีกคนหนึ่งเป็น4คนเลยนะในนกตัวเดียวนะครับผมนี่เลยแล้วก็จะซ้อน3กันไปอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ผิดกฎจราจรแน่นอนนะครับเพราะว่ากูบินนะครับกูไม่ได้ขับรถนะครับผมเอาละไปกันเลยดีกว่าโอ้โหปั๊มมีนะจ๊ะนั่งหลังว่ะคุณผู้ชม <laughs> อย่างชอบเลยหน้ากากอันนี้นะครับผมนะ เห็นหน้ากากอันนี้ทีไรคิดถึงเขาทุกทีนะครับผมโอ้โหมีต่อยต่อยกลางอากาศโหดจัดละมั้งนะครับแม่ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้เจอกับทีเล็กเลเวล435แถวๆนี้ครับผมก็เลยนี่พาน้องๆมันมาลุยกันเลยดีกว่ามา ลุยเลยใส่ชุดเกราะเตรียมพร้อมให้เรียบร้อย ประจำการยิงเลยตัวนี้แหละไอ้น้องของใครก็ไม่รู้นะครับอาจจะมาทำกรงไว้แล้วก็ไม่ได้จับนะผมก็เลยมาจับ เฮ้ย เอาเฮ้ยหัวหน้าทีมตายหาก่อนคนแรกเลยโอ้โหนะครับผมแม่เมื่อกี้ใส่ชุดเกราะไปเลยนะมันทนทาน มันกัดแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะนะครับผมโอ้โหทีเดียวตายหาเลยนะครับคุณผู้ชมก็นึกว่าจะไม่ตายนะครับผมโอ้โห <laughs> เฮ้ยแมลงป่องแมลงป่องคือจะมากัดนกเราโอเคนี่คือศพผมเอง มาคุณผู้ชม คราวนี้เราก็จะไปหาน้องๆกันนะครับผมโอ้โหไม่ไหวเลยอย่างนี้นะครับผมหัวหน้าทีมตายก่อน <laughs> ตายก่อนเพื่อนในทีมอีกนะครับผมขับนกมาอย่างเท่นะครับโดนทีเล็กกระทืบนะครับผมนะ ไอ้นี่มันหัวหน้าแก๊งนี่หว่าเล่นมันก่อนเลยดีกว่าทีเล็กบอกนะครับ นี่ ใส่เนื้อน่องเข้าไปรอมันกินนะครับจังหวะนี้แล้วก็ขุดหินพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับผมให้มันนอนแบบกว้างๆโล่งๆหน่อยนะครับผมนี่เลยเราจะได้เห็นตัวมันเต็มๆไอ้ทีเล็กตัวนี้ ส่วนน้องเขาก็กำลังไปหาเนื้อน่องมาเพิ่มอยู่นะครับผมตอนนี้นะแล้วก็นี่เลยก็กำลังยิง sniper ช่วยเพื่อนเขาอยู่ข้างล่าง <laughs> ปั๊มมีโหดปั๊มมีโหดนู่นวิ่งไปนู่นแล้วคนนั้นโอ้โห ตอนนี้มันก็กินแล้วคำหนึ่งนะครับผมนะ 22% นี่เลยเราก็เฝ้ากันไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่ 63% แล้วจะได้ขี่แล้วไอ้น้องผมมีอานเทคอยู่นะครับผมนี่ก็ตื่นเรียบร้อยนะครับผมก็ เราก็ใส่อานเทคไปเลยตัวนี้ก็ได้เป็นเลเวล600มาเลยนะครับผมตันโอ้โห นี่เป็นไง ปามี่ลองซะแล้วเอาเลยนี่คำราม <laughs> เรียบร้อยนะครับผมมือเฮ้ยไอเสือกไอเสือก ไอเสือกนี่ไงเอ็งกิโลไอเสือกนะครับ โหโคตรเท่ว่ะนะครับผมแล้วก็ขอแจ้งนิดนึงครับผมไม่ใช่ปามี่ตัวจริงนะครับอันนี้คือผมเล่นมุกเฉยๆนะครับผมเป็นคนใส่หน้ากากเฉยๆนะครับผมไม่ใช่เขาตัวจริงนะครับ นี่น้อง ลอง damage ค่อนข้างเบาเลยแหละนะครับผม เมื่อไหร่จะตาย กัด กัดกัดวันนี้ตายพรุ่งนี้ นี่แน่ นี่เนี่ยครับผม damage กัดเข้าทีละ200น้องโคตรน้อยเป็นไงล่ะมึง เทพอแล้วมั้งเนี่ย สุดยอดนะครับผมนะทีเล็กเทคของเรา เป็นไงล่ะ แจ๋วเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับบ้านกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่า <laughs> เราจะไปกันคนละทางนะผมก็เลยเลี้ยวลงแม่งเลยนะครับผมชนต้นไม้ให้พังให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทางเดียวกันนะฮะโอ้โหนี่ตอนนี้ก็แบบมีแต่ตัวตึงทั้งนั้นเลยเราคงสู้ไม่ได้แน่เลยนี่เป็นไงจอดชม โคตรเท่นะครับผมทีเล็กเทค มาเฮ้ยโดดิซิโนตัวตึงเวล285มันจะใส่วะ มาเลยกัดวันนี้ตายพรุ่งนี้ไอ้น้อง สโลแกนทีเล็ก ตายไปซะ ตายไปซะนี่เป็นไงเราอุ้ยไอ้ดอกข้างหน้ามันน่าสนใจว่ะครับแต่ว่าไอ้นกตัวเล็กตัวนี้ผมไปกัดโดนมันก็เลยมาลุมผมนะครับระวังให้ดีมันตีโดนคนขี่นะครับผมไอ้นกตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูไอ้ดอกกันหน่อยดีกว่า มีอะไรบ้างวะ ขอของดีๆหน่อยซิไอ้ดอกเขียวนะครับไอ้ดอกเขียวนั่นจะเป็นของแบบพวกเริ่มต้นนะฮะผมนี่ไงว่าแล้วได้ลูกธนูมา โอเคเราจะวิ่งกลับบ้านกันแล้วก็ระหว่างทางก็ได้มาเจอน้องคนนี้นะครับผมที่ใส่หน้ากากนะครับ <laughs> เขาก็วิ่งเอาเลยนะครับผม <laughs> แล้วก็จอดรอผมก็มองไม่เห็นนะ ไป วิ่งเลยน้องเดี๋ยวพี่ดูทางให้เอง มาเลย เฮ้ย เจอนักเลง นักเลงอันโล มานี่เลยมึงคำรามเปิดศึกเปิดศึกใส่เลย ใส่เลยสองตัวก็มาสิครับ ก็มาสิครับก็มาสิครับ เฮ้ยแรปเตอร์อย่ามายุ่งกับ ไอ้นักวิ่งของเรา เดิน slow ขนาดนี้โอเค เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วผมก็จะเอามาจอดไว้กับเพื่อนมันนี่แหละครับผมพวก กีกาโดนะครับผมนี่ไง เนี่ยจะจอดเด่นๆหน่อยแล้วกันเพราะว่ามีชุดเทคโอ้โหเมื่อไหร่ชุดเทคกีก้าจะมาไว้น้องอยากเจอแล้วว่ะ แม่ โอ้โห นอนใครวะเนี่ย โอ้ใครมันนอนบ้างวะเนี่ย เอาเรียบร้อยปามีนะจานอนไปแล้ว แล้วดูท่านอนซะก่อน <laughs> เฮ้ย เอาแล้วมึงมีหน้ากากปามีนะจ๊ะด้วย ใส่หน่อยละกัน มานี่เลยโอเคผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมปามี่นะจ๊ะนะครับผม ไม่ใช่แล้วนะครับผมถอดเล่น โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมนะตอนนี้ก็มีแอดมินนะครับผมเอาของมาให้ในบ้านนะผมแต่ว่าไม่ใช่คนนี้นะคนนี้คือเขาเผาเหล็กอยู่ครับเขามาอยู่ในเผ่าผมนะครับผมในคลิป EP ที่2นั่นแหละครับผมนี่เลยของก็จะประมาณนี้ที่แอดมินเอามาให้นะครับผมโอ้ก็ใช้ได้เยอะเลยนะครับผมมีเหล็กมีอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะเผาเหล็กหน่อยแล้วกันเราเผาไว้นะครับผมกลัวเหล็กหมดเราจะได้ใช้นะครับคุณผู้ชมนี่ เอาขว้างไป มีขว้างไปใส่เตาใหญ่เราเลยนะครับผมนี่เอาว่าไงน้องโอ้โห นี่ไงใส่เข้าไปนะครับก็ให้มันเผาไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็รอใช้อย่างเดียวนะครับ นี่โอ้ไข่มุกขาวให้ด้วย นี่เราได้อานเควสซอมาแล้วรับรองมันแน่นอนคราวนี้ แล้วก็เรามีอานไททันรู้สึกว่าจะมีของอยู่นะแต่ว่าขาดแค่หนังนะครับทุกคน หนังเราขาด 5,000 เลยเราต้องไปหาหนังมาเพิ่มนะเนี่ยนะครับผมส่วนพวกซีเมนต์อะไรเงี้ยไฟเบอร์เราก็มีแล้วนี่ แอดมินเข้ามาให้แล้วนี่ไง โอ้ขาดเยอะอยู่เหมือนกัน มางั้นเราจะฟาร์มหนังกันต่อดีกว่านะทุกคนนะ นี่เลยได้เวลาออกโรงเลยกีก้าโหตัวนี้ ไปเลย เราจะฆ่าจนกว่า เราจะได้หนังครบทิ้งให้หมดเลยนะครับผมนะ นี่เลยดูซิว่าพาราเซอร์ตัวนี้จะให้หนังเราเท่าไหร่ โอ้ได้หนังตัวละ265งั้นก็ฆ่าให้หมดเลยพวกนี้ โอ้โหแทบจะฆ่าได้ทุกอย่างนะครับผมนะกีก้านะครับคุณผู้ชมมากับตัวนี้นี่ไม่ต้องกลัวตายเลยนะครับผมนะของแมปมานะครับโอ้แม่ไททันก็มาเหอะนะครับผม หนี อุ๊ยขอลาดสอด จะเอาหนังให้หมด โอ้โหอาละวาดจัดอะนะฮะ ได้หนังมาเท่าไหร่แล้ววะ 1,700 นะครับผมแป๊บเดียวก็น่าจะถึง 4,000 แล้วนะครับคุณผู้ชม หาค่าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่นะครับผมไม่นานหรอกพวกเนี้ย ในป่าแดงสัตว์มันเยอะมากนะครับผมอยู่แถวนี้แทบจะไม่อดอยากนะครับ <laughs> มีทุกอย่างนะครับผมนะเฮ้ย มีทุกอย่างแม้กระทั่งอัลฟาคาโน ตัวแดงมาเลยใส่เลย เวลอะไรวะ เฮ้ยเวล30เหรอ น่าจะเวล30นะครับผมในตัวไม่มีอะไรให้เลย มีแต่เนื้อนะครับ โอ้โห แย่เลยวะ กล่องก็ไม่มี กล่องก็ไม่มีนะครับ เฮ้ยตัวอะไรมาตีวะ ไอ้นกตัวเล็ก โอเค เดี๋ยวจะฆ่าหมดเลยครับผมตรงนี้พาราเซอร์ ตัวที่ให้หนังให้เนื้อเยอะมากเลยตัวเนี้ยโอ้ยอัลฟาอีกแล้วเนี่ยอัลฟาข้างหน้าอีกแล้ว คราวนี้เป็น Alpha Raptor นะครับผม งั้นก็จัดการมาเลยนี่ นี่แน่ตายไหมตายไหมโอ้โหอึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย Raptor level 315นะครับผมพูดเยอะเลยเลือดอะ ในตัวมีของไหมเนี่ยอันนี้ของใครวะ ดูก่อน อ๋อเป็นของสัตว์กินเนื้อธรรมดา กล่องมันอยู่ไหนวะเนี่ย Raptor อ๋ออยู่ข้างล่างเท้าผมนะฮะผม นี่ อยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหโอ้ของดีด้วย ได้เป็นขวานมา ขวานบูปินซะด้วย ไปเดี๋ยวเราทำการฆ่ากันต่อเลย ไอ้บาลีโอนิกตรงนี้ ตายไปซะ รู้ไว้ซะนี่ถิ่นใครไอ้น้อง ถิ่นใคร ฟาร์มเนื้อทั้งวันน่ะ หนังตัวเรื่อยๆเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ ตั้งแต่ฆ่าอัลฟาคานูมา ไหนวะ โอ้ยได้มา 2,800 แล้วนะครับคุณผู้ชมโอเค กำลังจะได้แล้วครับผมกำลังจะได้อานไททันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ หาของไปเรื่อยๆ โอเคคราวนี้ผมก็ได้อานไททันมาแล้วนะครับผมเพราะว่าของครบพอดีนะครับผมนี่ในตู้เราก็มีเหล็กพอดีนะครับผมนะ 4,600 นะครับ งั้นก็เอาเหล็กในนี้มาใช้เลยแล้วกันนะครับผม ส่วนเหล็กที่เหลือนะครับผมจะเผาให้หมดเลย นี่ที่เขาเอามาให้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเหล็กที่เผามาแล้วแอดมินเอามาให้เรียบร้อยนะผมตอนนี้เราได้อานไททันมาแล้วนะคุณผู้ชมนะตอนนี้เราก็พร้อมจับทั้ง2อย่างแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับมัน
โอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วผมโมรับรองว่ามันแน่นอนครับผม EP หน้าที่โอ้โหแล้วนอนกองกันอยู่ตรงนี้เลยครับแล้วตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยแต่ละคนนะครับผมสร้างตัวละครมาอย่างสุดเลยฮะโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> นี่บ้านเราตอนนี้ก็โอ้ดูเท่มากเลยนะครับมีตั้งทีเล็กเทคนะครับผมสุดยอดเลย นี่โอเคผมแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับผมและขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคผมสวัสดีบ๊ายบายครับผม <laughs> เดี๋ยวผมก็จะนอนเหมือนกันแหละ โหนี่หล่อเท่ปะล่ะ สุด